เบบีไหม
ไม่มี
แต่ว่าแต่สามี แต่ว่าแต่ว่าสามีเบบีชื่อน้องจินนา
อ่างั้น
น้องน้องจินนา
งั้นคุณได้ขอยืมไปเล่นก่อนเลยดีไหม
น้องจินนา น้องจินนาอยู่ไกลนะ
เอาเร็ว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 
น้องจินนาอยู่เชียงราย
อ๋อเบบีจะใส่แพมเพิร์สเลยใช่ไหมอืม
เป็นแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันน้องจินนาเป็นเบบีของซาเอง
อ่ะงั้นเล่นเพลงหนูมาลีเดี๋ยวค่อยไปสอนน้องมาลูกมาเร็วมาเร็ว
น้องแบบนี้ก็มี
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อหิวข้าวไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่ะ F sharp เตรียมนิ้วก่อนเลยนั่งนั่งตรงๆลูกเดี๋ยวไม่สวยเห็นไหมเจ้าหญิงเขาไม่มีใครพิงเก้าอี้สักคนเลยอ่ะ อ่ะเล่นเองเลยนะ
F sharp E E E F sharp F sharp F sharp หยุด E E E หยุด F sharp A A หยุด F sharp E D E F sharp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  E E F sharp E D หยุดหยุดหยุดไม่มีย้อน
อ่า เดี๋ยวถ้า
ย้อนย้อน
ถ้าโตคราวนี้เราต้องคิดตัวโน้ตไว้ในใจเราจะไม่พูดตัวโน้ตกับตัวหยุดแล้วนะลูกนะอ่าเก็บอุปกรณ์ได้เลย
แต่ว่าเขาจะโยงเส้น
ไม่โยงแล้วโตแล้วไม่ต้องโยงแล้วทำได้แล้วผ่านแล้ว